อันนี้คือข้าวจี่เนาะ
แม่น
ก็คือบาทหนึ่งน่ะเจ็ดร้อยยี่สิบเขาแลกมานะ
แม่นเจ็ดร้อยยี่สิบกีบ
ประมาณ ประมาณบาทห้าสิบ คิดเบิ่งว่าแซ่บบ่บาทห้าสิบ
หอมหอมเลยอะ สวัสดีจ้าพี่น้องพบพ้อกับสาวภูพานคลิปนี้เนาะค่ะ สาวภูพานยังอยู่ที่สปปลาวเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเลาะตลาดเนาะค่ะพี่น้อง ตลาดนาโบว่าซั่นแขวงคำม่วนจ้า
เคยมาเทื่อแรกนี่เนาะสาววาน
แม่นจ้ะ
น่าสิเป็นตลาดตลาดสดตลาดกับข้าวนะผมว่า ตอนนั้นเราไปตลาดหลักสองเนาะจักอยู่ไสหาบ่เห็น
เนาะ <laughs> ตลาดหลักสอง
จักอยู่ไส
ตลาดเช้าเด้คุณอันตลาด
อ๋อตลาดแลงก็มีแต่ถ้าจำได้เราก็ไปซื้อตำ
แม่นบ่
ตำอันนั้นน่ะกินนะ
อ้าวข้อยก็ว่าเข้าทางนั้นอยู่เดะนั่นน่ะ
บ่ บ่แม่นเดี๋ยวเราไปเลาะตลาดนี้ก่อนเนาะไป
ปะ ไป
ไป
เดินเลาะกันว่าจะมีอะไรให้เรากินไหม
อืม
คือสิคันบ่มีอยู่ในตลาดก็บ่มีหยังกินแล้วอ้าย <laughs>
<chuckles> เฮ้ย <chuckles> นะโอ้
เจ้าอยากกินหมูเป็นโตบ่อ้าย
ไปไปทางนี้ก่อนสาวพาน
ไปละ อืม เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องเบิ่งหมูกรอบเพิ่นก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บนะ
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้เนาะ สาวพานสิกินหยังมื้อนี้น่ะ
นั่นล่ะข้อยก็ยังบ่รู้เบิ่งแหน่ปลาทูก็โตบักใหญ่หนึ่งจ้ะ คือตลาดอยู่ในไทยเลยจ้า
อยากกินไข่ลวกไหมสาวพาน
เบิ่งแหน่ อยากกินบ่อ้าย
แม่น
อ้า หอมขนาดเลย
เนาะเคยเห็นแต่ยังน้อยปานใดน่ะ
แม่นจ้ะ เบิ่งแหน่
นี่พริกแกงหน่อไม้
อาหารสด เจ้าอยากกินแกงหน่อไม้ติอ้ายมา
อยากกินอยู่เดะ
มาอยู่ สปป.ลาวก็อยาก
แม่น
คุณอันก็อยากกินแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ป๊าดผักสดเพิ่นก็มีแต่งามงามคัก เนี่ยค่ะ อื้อฮือ
หวายบ่นี่ หวายบ่
บ่แน่ใจ
อิหยังนี่ครับ
หน่อสาน
อ๋อหน่อสาน <chuckles> นึกว่าหวาย
โอ้ เห็ดเผาะก็มีเด้อเบิ่งแหน่ คือยังขาวขาวอยู่เนาะ <laughs> เห็ดเผาะนะ
อืมแต่พอยังบ่ได้ยังบ่ได้แก่น่ะ
ขนาด แม่นจ้ะเห็ดเผาะยังบ่ได้แก่
โลเท่าไรนะครับ แสนซาว
แสนซาว
โลสองร้อยเองนะ
อืม
สองร้อยยี่สิบประมาณนี้นะ
ไป เจ้าสิกินหยังล่ะอ้าย
ผักเพิ่มอย่างอย่างนี้เด้นี่ อันนี้หน่อนั่นน่ะว่า
หน่อไม้
หน่อไม้ซอดบ่
ไม่เกษตร
อ๋อหน่อไม้กระแสนโอ้หน่อก็เป็นจั่งนี้
โอ้
นี่ซื้อไปให้แม่ฮักเพิ่นแกงให้กินเนาะแซ่บ
เนาะ นี่ ป๊าดจิโถ่
ตลาดนี้มีตอนเช้าอยู่บ่ หรือว่ามีแต่ตอนแลงบ่
โอ้หลักสาม
อ๋อ
หลักสามเราต้องเข้ามาในเมืองอีกเดะ
เราซื้อแช่ตู้เย็นไว้บ่ได้บ่เช้า
ได้ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้คันเจ้าสิเอา
เนาะมื้อก็ให้เพิ่นแกงให้กินเนาะ
แบบนั้นก็ได้จ้ะอ้าย
เออ จานเท่าไรน่ะ สามสิบ สามสิบพันเท่าไรเนาะสี่สิบบาทประมาณนี้ สี่สิบบาท
ป๊าด
อืมโลโก้สองพัน
เจ้าสิเอาอยู่ติ
มาขอลองเบิ่งก่อนซั้นเดี๋ยวขอเบิ่งก่อนเด้อครับ
<chuckles>
นี่ แม่แกงคือสิแซ่บเนาะ
คล้ายๆกับอันนั้นเลยเนาะ คล้ายๆกับหวายแม่นบ่
เอาเพิ่นแกงใส่หัวนำบ่
อันนี้คือหยัง
ไอ้เตยนะ
ยอดขอนแคนบ่
เตยเตย
บ่ขอนแคน
อ๋อบ่ นี่ใส่น้ำตาล
อืม เราต้องเข้าไปข้างในพู้นเดะอ้าย เจ้าสิซื้ออิหยังอยู่นี่ ฮะ
นี่พวกข้าวของนี่ก็คือไทยเนาะสองพันเนาะ
อะไรเกาะ
ว่าข้าวของนี่ก็คือของไทยเลยเนาะ
แม่นจ้ะข้อยก็ว่าของไทยเดะนี่อ้าย <chuckles> คุณอั๋น บ่เอาติคุ้มครองจักองค์บ่
<chuckles>
อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้อง อืม
เนาะ
โอ
อ๋อ้
เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ <chuckles>
หน่อผักแค่เนาะเนาะมันจะแซ่บ เท่าไหร่นะครับ
อ๋อ ได้ตั้งหลาย <chuckles>
ประมาณสามสิบบาท
อืม
มาดีออก
โซนเสื้อผ้าเดะคุณอั๋นเจ้าบ่เลือกเอาจักโตบ่อ้าย
อ้าวเขาขายผักอันนี้นำสองพันนี่ นี่นะ
อันนี้ผักอิหยังน้อ
อ๋อผักอันนั้นนะไอ้
ป๊าด
ผักขมผักขม
งาม
อืม นี่ต้องซื้อไปให้อันอันนั้นนี่สองพัน หมูหยอง
ย้านมันกินบ่ได้
อ๋อมากินหมูหยองให้เนาะ
ต้อง ต้องให้ไปซื้อเอง ย้านผิดย้านผิด
<chuckles> ลองกองโอ้โลละห้าพัน มะขาม อาหารทะเลมาแต่ไทยพู้นเนาะ
อ้าวคือสดแท้วะเนาะ สดแล้วบ่นี่
ฮะ
สดแท้กุ้งน่ะ
บ่
เด้ เจ้าอยากกินนั่นซื้อเอาล่ะแหมอ้าย
อาผักพลูคาวเนาะ อยู่ลาวเขามีขายโคราชเนาะผักพลูคาว
แม่น
อยู่ไทยบ่มี อันนี้ไปปลูกอะไรนะมันมีรากอยู่เนาะ
แม่นจ้า
โอ้ คักแท้เนาะ
อืม
อืม อา สาวภูพานเบิ่ง อา ยังน้อยน้อยอยู่ก็ขายของแล้ว
ป๊าด เก่งแท้เนาะ
<chuckles>
คุณอั๋น เห็นร้านของเล่นแล้วคิดฮอดลูกทันที
ครับ <chuckles>
ย่างไปเบิ่งเสื้อผ้าให้ลูกซะบ่ <laughs> นั่นเด้คุณอั๋น
ขายเสื้อผ้าน่ะ
นั่นเด้ร้าน ตรงพู้นจ้า
ไปเบิ่งเสื้อผ้าเด็กน้อยสาวภูพาน
ไปล่ะอ้าย นี่นะ
อ้า มวยเข่าคือคักแท้
เนาะ แม่นอยู่
เอาไปแต่งเถียงแหน่สาวภูพานน่ะ
เป็นตาเอานึ่งข้าวสุกเร็วเนาะ
<chuckles>
<laughs> ก่อนที่สิ
โอ้อันนี้เสื้อผู้ใหญ่แล้วสาวภูพานนี่
อืม แม่นบ่ล่ะ
ไม่ ใหญ่แล้ว
พู้นอ้าย ห้อยอยู่เทิง
อืม เอาไหม เอาสักตัวไหม เอาอยู่บ่
มันบ่ถูกใจ
<chuckles> ยังบ่คาใจบ่สาวภูพาน
แม่นจ้ะ
เออก็คือย่างไปย่างมาคืออยู่ไทยเลยเนาะ
นี่นะ อ้าย
ใส่เบิ่ง สาวภูพานเบิ่งกรุ๊ปมันน่ะ
แม่น กุ๊บอือ
คักอะได อันนี้เคยมีพี่ ๆ เอฟ ซี ทักมาหาเพจผมนะ
บ่
บอกว่าอยากได้หมวกกรุ๊ปอันนี้ อยู่ไทยหายากแล้วเพิ่นว่า
อืม
คักไหม ประมาณซาวบาทนี่แหละ เคยซื้อนะ
คักอยู่อันนั้น
คัก ๆ ของเรามีแต่เขาเอาพลาสติกใส่อะเนาะ พลาสติกแบบลายที่เราใส่น่ะ
แม่นจ้ะ
ลายเป็นแบบไอ้ลายตัวหนังสือจีนอะเนาะ ซองขนมส่วนมาก
แม่น ถ้าเป็นอัน เขาเอิ้นว่าใบหยัง ใบไผ่บ่
กาบไผ่
อือ หายากแล้วอ้ายเดี๋ยวนี้
ปลาแดกเพิ่นหอมหอมสาวภูพานนี่
แม่น
อืม
แต่ว่าบ่สู้ปลาแดกแม่
บ่
ปลาแดกแม่รักน่ะ
สาวภูพานก็ขอจุกเมือแหน่นะจัก
ป๊าดบ่เดะข้อย
ถุงหนึ่ง
เจ้าก็ดายเนาะ นี่คุณอั๋น
หือ
ย่างมาตำเลยจ้ะ
อืมเออแม่
เห็นแล้วบ่
งามอยู่เดะน่ะสาวภูพาน นี่แหละนี่ ใส่ได้แล้วบ่
ใส่ได้เดะผู้ดี
ใหญ่กว่านี่ ๆ ๆ ตัวนี้ก็งามนี่สาวภูพาน
น้อย
บ่
มันรัดเดะอะ คุณอั๋นเอ๊ย
นี่ ๆ ๆ ๆ
อืม
บ่เสื้อกล้ามบ่สาวภูพาน
บ่แบบนี้ก็ใส่คักอยู่อ้าย เป็นใด สีคักบ่ อืม
คักอยู่ใด นี่สีนี้ก็คักนี่ เออ เอาตรงหล่นน่ะ เออ นี่ มีตัวหนังสือภาษาลาวนำนี่
อันนี้อ่านว่าหยังอ้าย
รถนะจ๊ะ
บ่แม่น
สดนะจ๊ะ เอ้ย แม่นบ่ สดนะจ๊ะ ใส่ได้อยู่บ่ มันบ่ใหญ่โพดบ่
ใส่ได้
อันนั้นก็งามสาวพาน
แต่ตัวนี้งามกว่า แต่แต่มันอ่าน
อ่านมายังนี่ เบื่อแล้ว อ่านบ่ออก เอาสองตัวเลย งานลงสอง
บ่แม่นมันใหญ่โพดบ่อ้าย
กับปีหน้าจั่งใส่หั้นนะ
เรามาเลาะตลาดเราคือได้เสื้อผ้าลูก <laughs> แม่นจ้ะแสนสี่
<laughs> หมดไปได้แสนสี่บ่สาวพาน
เป็นเงินไทยเท่าใดอ้าย
ประมาณสองร้อยกว่าบาท สองร้อยประมาณนี้แหละสาวพาน
แพงอยู่เดะล่ะเนาะ
สามตัวตกตัวตัวละบ่ฮอดร้อยเลย
บ่
สามตัวแล้วหว่า
แม่นจ้ะ
สองร้อยกับประมาณเจ็ดสิบนี่แหละ
อ้าวเป็นตาแซ่บแท้ มีสแกนจ่ายนำเดะอ้าย
อืม บ่ <laughs> เอาข้าวจี่บ่นี่
ข้าวจี่เดะ
อ่าข้าวจี่ไม้เท่าไหร่น่ะ ไม้ละพัน
เอาไหมอ้าย เอาซิมเบิ่ง
เอาเอาชิมเบิ่ง
เอาเท่าใดสิบไม้
ฮะ กินหมดอยู่บ่สิบไม้เอาห้าไม้ก็พอ มีเงินน้อยอยู่ใด
อันนั้นเท่าใด
อิหยังอะน่ะ อันนี้คืออิหยัง
อันนี้จ้า
หัวใจ
เอาอยู่บ่อ้ายนี่
เอาเลยนะ
เอาโลดแล้วนี่ เอา เอาเลย
กะอ่ะอันนี้หก เป็นสิบเนาะ อืม แต่ว่าสาวพานชิมเบิ่งแล้วนะ
เจ้าอยากซิมบ่
แม่น
อ่ะซิมก่อน
ไม้ไม้ละเท่าไหร่นะ
ไม้ละพัน
ไม้ละพัน
บาท <laughs>
อืม อันนี้คือข้าวจี่เนาะ
แม่นจ้า
ก็คือบาทหนึ่งน่ะเจ็ดร้อยยี่สิบครั้งแรกมานะ
แม่นเจ็ดร้อยยี่สิบกีบ
ประมาณ ประมาณบาทห้าสิบ ชิมเบิ่งแล้วแซ่บบ่บาทห้าสิบ
หอมหอมเดะอ้าย
อืม
แต่บ่ได้ทาไข่เดะนี่
ถ้าหยังซะ
ทาเนย
แซ่บบ่
อืมแซ่บ
แซ่บบ่
บ่แม่นทาไข่นั่นล่ะอ้าย <laughs> แม่นจ้ะ
ถ้าขายแม่นบ่ ไม้ละบาทห้าสิบก็ถือว่าโอเคอยู่นะสาวพันนะ
แม่นรู้จักเฮ็ดเนาะอ้ายเนาะ
อยู่ไทยน่ะ อยู่ไทยนั่นไอ้น้อยๆเนาะสิบบาท เนาะเออนี่ร้านผู้สาวดีเนาะ ผู้สาวขายได้น่ะ
แม่นจ้า
อืม ถ้าข้อยมาผู้เดียวข้อยเหมาหมดแล้วน่ะ
ป๊า
หมดแล้วแม่นบ่นี่
เจ้าอยากเหลือแต่ชื่อบ่
<chuckles> ไป อ้าว สาวพานหมดแล้วเดะ
เบิดแล้วค่ะอ้าย
แม่นครับ ไป
ป๊า
ป๊าด ปลาใหญ่เด้อสาวภูพาน
ใหญ่แรง
ปลาน้ำโขงนะเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
อืม คือสดแท้ซะ
นี่จะบอกว่า เขาเอิ้นว่าปลาหยังอ้าย
ปลาเสื่อม
บ่
แม่นบ่
จะบอกว่าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มอร่อยมาก
บ่แม่นปลาเสื่อม
อันนี้น่ะ
บ่แม่นปลาเสื่อม ปลาหยังเกาะ
บ่รู้แต่ว่า
ปลาคังหรือเปล่า
แต่ว่าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มน่ะแซ่บแรงอันนี้น่ะ
อืม
ข้อยเคยเอาไปแกงแล้วแต่บ่รู้จักชื่อปลา
สด ๆ เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
โลห้าสิบ
โลละห้าสิบสาวภูพาน
ห้าสิบพัน
บ่ฮอดร้อยประมาณแปดสิบบาท
เจ้าอยากบ่
มันยากอยู่นะ
เจ้าสิไปเฮ็ดจั่งใดกิน
มันเป็นปลาเนื้ออ่อนแหม ถ้าอยู่ อยู่เรือนสะโอคักอะเนาะ
แม่นจ้ะ เมื่อกี้นี่สาวภูพานย่างไปซื้อน้ำมาจ้ะพี่น้อง
เท่าไรนะสาวภูพาน
อันนี้สิบพันกีบจ้ะ
อ๋อ
ประมาณสิบสี่สิบห้าบาทไทยเรา
สิบห้าบาทตอนนี้
จ้ะ
อืม ไป อยู่นี่บ่มีของแบบของกินอันนั้นเนาะ
แม่นจ้ะอาหารสดค่ะอ้าย
เดี๋ยวเราไปหากินเฝอเนาะ
ตลาดนี้เลาะเบิ่งเบิดแล้วค่ะ ของแซ่บก็มีแต่นำผู้สาวอั่น
บ่สาวภูพานขี่รถกลับก่อนเลย เดี๋ยวผมหาย่างเลาะก่อนจักหน่อย
<laughs> เจ้าบ่ย้านหลงบ่อ้าย
<chuckles>
ข้อยสิได้ข้อยสิได้เอิ้นแต่ชื่อเจ้าเดะบัดนี้
บ่ <chuckles> ก็ได้ซื้อบ่สาวภูพาน
แม่นเหลือแต่ชื่อจ้า
ไปซั้นเดี๋ยวเราไปหากินเฝอเนาะ
ไป
บ่ได้กินเฝอมาโดนแล้ว
ไปจ้ะอ้าย
รู้จักร้านแซ่บแซ่บอยู่บ่
ร้านใด เจ้านั่นแหล้วรู้จักอยู่บ่
เคยกินอยู่พู้นแหล้วนอกเมืองพู้น แต่ บ่รู้ว่าเขาสิเปิดหรือยังเดะ เขาสิปิดแล้วบ่ เขาเปิดแต่เช้าอะนะ เราหากินแถวนี้อะเนาะ
จ้าไป
ไป ไป
พี่น้องสาวภูพานก็จะพาพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งราคาสินค้าเนาะค่ะ เปรียบเทียบไทยกับ สปป.ลาวเนาะค่ะ ราคาสิแตกต่างกันหลายบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ร้านที่สาวภูพานพามานี่ก็คล้ายๆมินิมาร์ทค่ะพี่น้อง
อืม
ไปค่ะ ไปเบิ่งกัน เอาบ่อ้ายยากันยุง <laughs> เจ้า
<chuckles> หก หกสิบสี่พัน เป็นเท่าไรนะสาวภูพาน
เจ้าสิเข้าถ้ำ อยู่ไทยเราเท่าใดเรายังบ่รู้เลย
ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบกว่าบาทอยู่ไทยนะ
บ่
เท่าไรนะสาวพานอยู่นี่
อยู่นี่หกสิบสี่พัน
หกสิบสี่พัน ตีเป็นเงินไทย
เป็นเงินไทยก็ประมาณแปดสิบเก้าบาท
แปดสิบกว่าบาท ห่างกันสิบบาท
แสดงว่าอยู่ไทยเราถูกกว่าแม่นบ่
ถูกกว่าสิบบาทจ้ะ ไปเบิ่งเครื่องดื่มดีกว่าป้าจั่งคิดง่ายสาวพัน โอ้ มีคุอย่างเนาะก็เป็นสินค้าไทยหั้นแหละเนาะ
แม่นจ้ะ อุ๊ยมีไข่นำอ้าย
อืม แพงไดน่ะ เบิ่งดูน่ะ แปดสิบหกพัน
แปดสิบหกพัน
แม่นครับ แปดสิบหกพัน หาร
แปดสิบหกพันเนาะอ้าย
แม่นจ้า
หาร
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
ร้อยยี่สิบบาทก็สูสีกันเนาะ
ร้อยยี่สิบ
เบอร์หยังเบอร์สาม สูสีกัน เราร้อยสิบเก้าบาท ส่ำกันนี่ ร้อยยี่สิบ
ของเราอันนั้นเดะอ้าย ซื้ออยู่เซเว่นน่ะ ร้อยยี่สิบ
เออ ก็สูสีกัน
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
บ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ถือว่าแพง
แพงกว่าหน่อยหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งเครื่องดื่มพู้นสาวพัน คักแต่น้ำมะตูมเขานี่แหละ
ไส
เด้น้ำมะตูม
นี่บ่น้ำมะตูม
แม่นกระป๋องละซาวบาท
บ่
แม่นจ้า
เอาเถอะแม่อ้าย
ไปบ่เอา เรา เราบ่กินทางนี้ เราต้องน้ำหวาน นี่ ๆ ๆ ๆ โซดาสิงห์นี่สาวพัน
โซดาสิงห์
โซดาสิงห์นี่ สิบสองพัน
สิบสองพันบ่อ้าย
แม่นจ้า หาร สิบสิบเจ็ดบาท
สิบเอ็ด
สิบเจ็ดบาท เราขายสิบห้า อืม สูสีเนาะ
อืม แม่นจ้ะ ก็บ่ได้แตกต่างกันหลายปานใด
จ้า
มาตากแอร์แม่นบ่นี่บ่ได้มาซื้อ
เพลง เพลงติดลิขสิทธิ์อยู่บ่ <chuckles> เบิ่งนม
<laughs>
เบิ่งนมเนี่ย
นี่พี่น้องเจเล่นี่สาวภูพานกินประจำนี่อันละสิบบาทคันอยู่บ้านเรา
อืม อยู่ไทยสิบบาทบ่ บ่แม่นสิบห้าบ่
แม่นจ้ะ สิบบาทจ้ะอ้าย
สิบบาท อ๋ออยู่นี่
ข้อยกินตลอด
อยู่นี่สิบพัน สิบพันก็ประมาณสิบสี่บาท สิบห้าบาท ประมาณสิบห้าบาทอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าห่างกัน เพราะว่านำเข้าจากไทยแหละเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ไป ไปเบิ่งนมดูสาวพาน นี่ ๆนมโอ้นม
นี่นี่นี่นม
นม นมก็สิบพัน สิบพันก็สิบห้าบาทเนาะ อยู่นั่นก็สิบบาท
แม่น
อ๋อ
อันยาวนี่สิบบาทอ้ายอยู่ไทยเรา
อืม ๆๆ
อันนี้นั่นสิบสอง สิบสองหรือสิบสี่แล้วบุตอนนี้นะ
อืม
จ้ะ มันสูสีกันจ้ะแม่น
ห่างกันหน่อยหนึ่งห่างกันหน่อยหนึ่งเนาะ
สองบาทสามบาทล่ะคันแม่นว่า
อืม
แต่อันนี้บ่เคยกินเด้ออ้ายนี่
คือหยังอันนี้สาวพาน
บ่รู้
อ๋อ
แต่มันเป็นตาแซ่บเนาะ <laughs>
เนาะ มันคล้าย ๆ ไอ้น้ำผลไม้ แล้วก็มีวุ้นข้างในเนาะ
แม่นจ้ะ เพื่อสิกินลงไปคือสิสดชื่นน่ะนะ
อืม อ้าว แต่ดี ดีน่านี่มันราคาสิถูกกว่าเนาะสาวพาน
แม่นจ้ะอ้าย
อยู่นี่เจ็ดพันห้าก็ประมาณสิบเอ็ดบาทเนาะ อยู่ไทยสิบบาท อ๋อมันราคาบ่ได้เท่ากันเดะเนาะ
แม่น แม่น
แต่แต่ แต่ของเราน่ะ
ราคาบ่ค่อยเท่ากันปานใด
ของเราน่ะเท่ากันเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อ ไป เอา เลือกเอา เอาหยังสาวพาน
บ่ บ่ได้ซื้ออ้าย เขามาตากแอร์แล้วก็ไป <laughs>
<chuckles> คือเอาไปแต่ศูนย์ได้เหรอ <chuckles>
คุณอั๋นซื้อของเมื่อกี้นี่เบิดเท่าใดอ้าย
แสนเก้าอะสาวพาน <chuckles>
<laughs> คือรวยแท้เหรอ
แสนเก้าปาดของมันถูกได้บางอย่างนะบางอย่างถูกกว่าไทยเดะสองพัน
แม่นบางอย่างก็ถูกกว่าไทย
แม่นมันสิถูกกว่าสิบบาทประมาณนี้ครับก็เลยซื้อไว้เนาะซื้อไปซื้อมาแสนเก้า
<laughs>
แสนเก้าก็สองร้อยกว่าบาท
อืมไป
ถ้าถ้าสองร้อยก็ประมาณตีไว้แสนห้าก็สองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อยไปเดี๋ยวเราไปหาหยังกินปะ
ไปฮอดแล้วบ่จ๊ะอ้าย
อ๋อจ้าฮอดแล้วจ้าสองพันนี่แหละกินนี้บ่
อู้กินนี่ละอ้ายข้อยสิกินข้าวมันไก่
บ่มาลงลงไปสองพัน
<laughs> ไป
จอดจอดเทิงบ่จอดใต้
จอดเทิงๆจ้ะอ้ายเดี๋ยวเราก็จะสั่งกับข้าวกันก่อนจ้าพี่น้อง
มาสาวพานจะกินหยัง
เลือกก่อนอ้ายเลือกก่อนเป็นตาแซ่บจังเลย
อืมข้าวมันไก่บ่หรือจะเอา
หมูกรอบคือเป็นตาแซ่บแท้อ้าย
เอาข้าวหมูกรอบบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ เจ้าสิเอาหยังอ้าย
เอาอย่างนะ
เอาหยัง
เอาเลยเอาเอาเฝอเอาเฝอเอ้ยเอาข้าวเปียกข้าวเปียกได้
ไก่
ฮะ
เอากระเปียกไก่
ข้าวเปียกไก่โดย
เอาไปก่อนเนาะ
ถ้วยหนึ่งเอาอย่างนะ
อาหารตามสั่งก็มีบ่อ้าย
ผมมี
บ่มี อันนี้ใส่หยังสำหมูกรอบ
ใส่เฝอเหรอ
ใส่
อ๋อใส่ข้าวเปียก
เป็นอันมีมีไว้ไว้ภาษาไทยเอิ้นมาม่า
อ๋อ
เอาแบบนั้นก็ได้
เอาอย่าง
เอาแบบไหนเนาะ
เอามีอันนั้น
เอาเอามาม่าใช่มาม่ามีไหมใบ
มีไว้
หมูกรอบบ่
แม่นค่ะ
ไว้ไว้หมูกรอบเนาะเจ้าเลยกระเปียกไก่
โดย แมนบ่บ่มีเลือดใส่บ่
เลือดบ่มี
บ่มีเนาะโอโอเคถ้วยเท่าไหร่นาย
ด้วยหนึ่งตาม
สามสิบพันอืม
ไอ้ลูกชิ้นนี่ขายได้ได
ไม่หนึ่งพันไม่หนึ่งห้าพันมีสองราคาเอ้ยราคาผมเลือกก่อน
ไม้หนึ่งสิบพันไม้หนึ่งห้าพัน
อ๋อนี่ นี่หาพัน
อ่าเอาเลยสองพันมักกันไดเอาเลยบ่ต้องเอาเผื่อเด้อเพื่อเอาอันเหลี่ยมๆนะสองพันนะ
ฮะ นี่บอก
อ่ะบ่เหลี่ยมๆนี่นะเป็นเหลี่ยมๆแมนเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้เออเลือกเลือกใส่จานไว้กันนะ
ใช้นี่นะ พอแล้ว
อืมน้อยๆก็ช่วยขายของเนาะเก่งแท้เนาะ
แม่น อยู่ไทยนี่บ่ได้เลยเดะนี่
<chuckles>
น้อยส่ำนี้นะ <laughs> ได้มาแล้วจ้า เจ้าสิกินเบิดอยู่บ่อ้าย
อืม <chuckles> นั่นน่ะเบอร์
<laughs>
ไป
มา สปป.ลาวก็บ่หวิดจ้า อันนี้นั่นฮอตดอกนี่พี่น้อง
อืม
มักหลายลูกชิ้นฮอตดอก
มักแท้เนาะสาวภูพานเนาะ
ลูกชิ้นฮอตดอกนี่มักคักพี่น้อง
อืม
มักซุอย่างเดะ อั่น พี่น้องสิว่าสาวภูพานมักซุอย่างเลยจ้า <chuckles>
กินหยังก็แซ่บบ่
กินทุกอย่างแม่น
กินหยังก็แซ่บ
<laughs> อีหลีค่ะพี่น้อง สาวภูพานบ่เลือกกินเด้อจ้า
อืม
กินได้เบิดซุอย่าง
นานๆสิออกจากทุ่งไร่ทุ่งนาบ่สาวภูพาน
แม่นจ้าอ้าย
มื้อนี้ยังบ่เห็นธรรมชาติปานใดเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเด้อสิพาสาวภูพานไปชมธรรมชาติแบบใกล้ชิด
<laughs>
<laughs>
ข้อยคือว่า อั่น เป็นตาลุย ๆ แท้น้อ <chuckles>
บ่สิพาไปชมทุ่งไร่ทุ่งนาเถียงนานี่นะ
โอ้ สิเอาตำบักหุ่งไปตำอยู่บ่ล่ะอ้าย
อ่ะเผื่อได้ไอเดียไปเฮ็ดเถียงนา
แม่นบ่
แม่นจ้า
อืม
แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
อืมรถหลายเนาะแลงๆมา
สิบอกว่า ถึงจะเป็นอาหาร ท ข้างทาง แต่ถ้ากินกับคนรู้ใจก็อร่อยทุกอย่างจ้ะพี่น้อง <laughs>
เสียดายข้าวจี่เด้เนาะ <chuckles> อ้าร้านหยังผู้สาวคือหลายสาวสาวภูพานบ่
<laughs> บ่แม่นผักบ่อ้าย
ฮะบ่ว่านั่นน่ะร้านหยังน่ะ
โรตีเดะอ้าย ไปแม้ ไปแม้เจ้าไปซื้อเถอะแหม
อ๋อ
เอ้า เปลี่ยนกันเรา ผู้สาวเขาไปแล้วแม่นบ่ เจ้าก็ไปเนาะ พอผู้ ผู้บ่าวบัดนี้ข้อยสิไป เอ้า เปลี่ยนกันเร็วเร็ว
บ่เป็นหยังล่ะกินเลยสาวภูพานกินเลย
<laughs> มาอ้ายมากินนำกันเร็ว
สาวภูพานสั่งหยังไปเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้ข้อยสั่ง
สั่ง
อั่น
ไวไว
ไวไว
อ่าเส้นไวไวอยู่ในเฮือน
แม่นจ้ะ ใส่หมูกรอบว่าซั้น
อืม
จักสิได้อิหยังดอกอ้าย
นึกว่าเขาขายข้าวมันไก่บ่
นี่ ๆมาแล้ว มาแล้วของเจ้า
โอ้
นี
นี่
เฝอ่ไก่ใช่ไหม
ข้าวเปียกเส้น
เอ๊ย ข้าวเปียกเส้น
อ่าอันนี้เป็นข้าวเปียกเส้นนะครับ
ใส่ไก่
หน้าตา หน้าตาก็จะคืออ่าเขาเอิ้นว่าหยังฮะก๋วยจั๊บสิก๋วยจั๊บบ้านเราอะนะน้ำใสหอมหอมนะสาวพันธุ์นะ
อืม ได้มาแล้วจ้า นี่ของสาวภูพานนี่ พี่น้อง นี่
สั่งเป็นเส้นไวๆเนาะ
แม่นจ้า เส้นไวไวก็คือเส้นมาม่าเรานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
อืม <chuckles> เอาชิมเบิ่งดูสาวพันธุ์รสชาติเป็นจั่งใด
ใส่หมูกรอบ ชิมเบิ่งก่อน ยังบ่ชิมดมกลิ่นก็รู้แล้วว่านัวอ้าย
<chuckles>
บ่ต้องปรุงก็แซ่บจ้ะอันนี้
อ๋ออันนี้เรากินอยู่ในเมืองเดี๋ยวมื้อสิพาไปกินอยู่นอกเมือง
ได้เลยจ้
อันนี้ก็
ได้ทุกสภาพได้ทุกสถานการณ์จ้ะอ้าย
ถ้วยหนึ่งสามสิบพันประมาณสี่สิบห้าบาท
อืม
อืม
ถือว่าราคาเบาอยู่เนาะ
กับเบาๆละถ้าสำคัญอยู่ไทย
แม่นจ้ะ
สี่สิบห้าบาท
ประมาณส่ำกัน
แต่อยู่นอกเมืองนะสิถูกกว่านี้เลยสองพัน
บ่
แมนจ้า
พาข้อยไปกินแหน่เด้อ
<laughs> แต่อยู่นี่เขาบ่ให้ผักแก้มเนาะ
แม่นจ้ะเนาะ
อืม
ปกติร้านเฝอสิมีผักเดะอ้ายขาดบ่ได้เลยเดะ
แมน ข่อยตั้งใจมากินให้อีเสริมบ่ปรุงเลยบ่
บ่ปรุงอ้ายแซ่บแล้ว
อืม
เจ้าเด้ปรุงแหม
เอาเลยสาวพันกินก่อนเลยครับ
ซิมอันนี้ก่อน <laughs> มีอันนี้ให้พร้อมเด้อ้าย
หือ
นี่
เครื่องปรุงไว
แม่นจ้ะ
ๆแซ่บบ่สาวพานบ่ได้กินมาสี่เดือนแล้ว
แซ่บแซ่บบ่อ้ายอาหารข้างทาง
แซ่บจ้า
<laughs> กินที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีคนที่คุณรักกินด้วย กินที่ไหนก็อร่อย อย่าหากออกทางเก่าเด้อ <laughs>
เดี๋ยวกินหลายๆมื้อต้องเก็บแฮงไปปีนเขาสาวพาน
มื้ออื่นก็สิกินอีกอยู่อ้าย
อืม
<laughs>
เพื่อนสิพาสาวพานปีนเขา
ถ่าอยู่ข้างล่างตั่ว
<laughs> ไปได้สาวพานอีกบ่
อิ่มจ้ะอ้าย
ไปไสไปจ่ายเงินบ่
แม่นจ้ะเงินแสนออกจากกระเป๋าไวๆไวๆอยู่แหมอ้าย
เอาเทื่อละแสนบ่สาวพาน
แม่นจ้ะ เท่าใดจ้า
ลูกชิ้นจังไม่หัว
ลูกชิ้นสี่ไม้
ไม่เอาไม่
สำหรับคลิปนี้สาวภูพานก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า พบกันใหม่มื้ออื่นเช้าเนาะค่ะพี่น้อง บ่อันก็สิพาสาวภูพานไปชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าเด้อจ้า
<chuckles> เอาสาวภูพานไปโพสต์
<laughs> คลิปนี้สาวภูพานก็ขอตัวเนาะค่ะ ไปอาบน้ำ พักผ่อนก่อนจ้ะพี่น้อง เก็บแรงไว้พรุ่งมื้ออื่นเช้าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายับายจ้า
บ